สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูทุกคนครับผมเป็น เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะครับพี่น้อง เมื่อด้านหลังพี่น้องละครับ มาไล่ครับพี่น้อง มาไล่นาริตะไลฟ์ครั้งที่ยี่สิบสี่แล้วครับเนาะมาไล่รอบนี้หลายแข้งครับพี่น้องมาไล่รอบนี้ บ่ได้ลงคลิปหลายมือครับพี่น้องค่างานด่วนอยู่ครับผม พอเฮ็ดเย็บผ้าน้ำขายตั๋วนาริตะไลน้ำนะครับเนาะตอนนี้นาริตะไลน์รอบที่ยี่สิบสี่สมาชิกเรา หนึ่งหมื่นกว่าท่านแล้วนะครับเนาะ เวลาบ่ายสามโมงครับตอนนี้เวลาทางไหนไล่อัดคลิปอยู่ครับเนาะ บ่ายสามโมงหนึ่งหมื่นกว่าท่านแล้วดอกท่านใดท่านสื่อฟ้าด้วยพี่น้องเด้อบ่แรงศรีจันทร์วีสีแล้วก็ แม่บัวผันนะครับเนาะฮันโซทำแรงเต้นหน้าห้านกันพี่น้อง เวทีใหญ่ครับผมอยู่หน้าออฟฟิศเลย วันนี้ โอ้อลังการแห้งเมื่อคืนครับพี่น้องเมื่อคืนอลังการแห้งไปนั่งเบิ่งเพิ่นซ้อมนะครับเนาะไอ้ศรีจันทร์ครับเพิ่นกับ แม่บัวผันเพิ่นซ้อมโอ้จังสีเลยพี่น้องสุดยอดรอส้มในไหลสวนมาแล้วนะครับเด้อสุดยอดแน่นอนเป็นตาห่านไงกุ๊บถีบครับพี่น้องพอได้ซื้อตัวแล้วปูสาธานะครับเด้อปูสาธา มาเบิ่งไฟท่านี้มาเบิ่งมาไล่พี่น้องมาเนี่ย มาไล่อยู่นี่ เป็นท้องไผ่แน่ มาไล่รอบนี้พี่น้องละหลายก็รอบที่ที่พาพันมากครับผมมาไล่รอบนี้สุดยอดครับพี่น้องนี่ครับ เก็บใบแน่แล้วครับพี่น้องนะนี่ครับมาไล่ สวยบ่พี่น้องงามบ่ครับ มาไล่รอบหลายหลายหลายครับพี่น้อง รอชมรอชม รอชมมาไล่พวกไงนะครับเด้อมาไล่พวกไงพวกนี้เป็นห้องไผ่ นะครับเนาะในนี่มีของอาจารย์นักดนตรีศิลปินหลายๆคนครับพี่น้อง หนึ่งในหันก็เขามีของน้องน้ำตาลแล้วก็ของพี่หนิงนะครับเนาะแล้วก็ของ หลายคนครับผมบอกว่าได้ล่อล่อรุ่นแน่พี่น้องตั้งรุ่นจะน้อยนะครับเนาะรุ่นตอนไล่สดเด้อพี่น้องเด้อว่าเดี๋ยวสร้างหน่อยที่พี่คองให้ไพ่พี่น้องเรารุ่นในไล่สดมาชมน้องกันคลิปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเลยนะครับเด้อ ครับแผนกเฮ็ด ก็ให้ผู้เข้าแล้วครับผมเฮ็ด <laughs> นี่ไปเรื่อยครับผม มาไล่ลายแห้งพี่น้อง นะครับ นี่ก็แมนเบิร์ดด้วยครับผมนี่แมนเบิร์ดด้วยนี่พี่ มาไล่หลายแห้ง สุดยอดครับมาไล่ รอบนี้ถือว่ามาไล่รอบนี้ถือว่า สุดยอดครับผมแบบหลาย นะครับเอเล่อยู่พี่น้องพี่ พี่เอเล่อยู่พี่ พุทธปิ้ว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  เดี๋ยวล่อล่อชมมาไล่พวกเงี้ยนะครับเนาะไว้เป็นท้องไผ่ครับผม สุดยอดสุดยอด มาแรงโชว์ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนมาแรงนี่ ยิ่งใหญ่อลังการ
ห่วงไงยังบ่เหลือ
พวกเงี้ยว่าเท่านี้แล้วพี่น้องแต่ว่ารอลุ่นนะพี่น้องเด้อลุ่นได้ไล่สดมาแรงเนี่ยครับผมว่าเป็นท้องไผ่ เป็นท้องผู้ใดเนี่ย ว่าเดี๋ยวลองคลิปไลฟ์มือพี่น้องค่างานด่วนโยเยผานะครับเนาะ ว่าเดี๋ยวลองคลิปไลฟ์มือ สุดยอดมาลัยรอบนี้เยอะมาก ไปแลกเงินพี่น้องแลกเงินมามันเป็นมันมันเป็นมันซอวันนี้ ธนาคารมาแลกไปแลกไปหาแลกมังน้ำปั๊มน้ำมันพี่น้องคนไทยแลกอยู่ เงินอยู่นี่มีมีหลายหมื่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าบบอกว่าห้องไผ่จะหมื่นจะหมื่นนะครับเนาะให้รอรอลุ้นน้ำกันพี่น้อง รอลุ้นด้วยกันหน้าเวทีคืนนี้นะครับเนาะ เมื่อกี้ก็บอสแพ้วมันก็ไล่สดอยู่ไล่สดกับคุณแม่บัวพันธ์นะครับอยู่ทางทางทางบ้านนะครับเนาะสักหน่อยก็ส่งลิงอยู่หั่นแหละพี่น้องสักหน่อยส่งลิงอยู่ข้างๆกับยายทวดเพราะว่าปึกนี่ปึกหมื่นนี่ผมแลกกับกับยายทวดนะครับเนาะปึกนี่ไปแลกกับยายทวด ตัวอันตัวนี้ผมไปแลกทั้งอื่นมาแล้วนะครับเนาะ ไปแลกไปส่งลิงอยู่หั่นนะพี่น้องเบิ่งเพิ่นไล่สดโอ้มาแลกนี่ สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดโชว์ยิ่งใหญ่อลังการครับผมเดี๋ยวที่ เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องบ้านนี้เพราะว่างานช้างแล้วก็ใกล้สิแล้วแหล้วครับผม แต่ว่าค่าเร่งงานเนี่ยเฮ็ด ขายตัวแหน่มันก็กลายเป็นว่าด่วนไปเลยครับผมกระดุกกระดิกไปใช้บ่ได้ครับผมเพราะงานเขาเสี่ยวนะครับเนาะบริษัทแอโร่นะครับ ตอนนี้บรรยากาศกับฝนฝนก็สิตกเลยพี่น้องมาแรงจะตกเด้อมาแรงนี่ ให้ผ่านพ้นขึ้นนี่ไปก่อนขึ้นต่อไปจังตกนะครับเนาะจะไลฟ์สดมาแรกนะครับผมไลฟ์สดในตะไลฟ์ครั้งที่ยี่สิบสี่คืนนี้นะครับเนาะ เวทียิ่งใหญ่อลังการนะครับเวทีใหญ่เลยมันนี้ครับผมออกมาจากข้างนอกแล้วตะเกียบเท่าไรอยู่ในออฟฟิศเป็นไหมครับตอนนี้อยู่ข้างนอกนะครับที่ตามบอดแพ้วเพิ่นไล่สดไปเบิ้งพี่น้อง โอ้สุดยอดครับผม ไปดังเบิ้งเพิ่นซ้อมเมื่อคืน ซ้อมโชว์ซ้อมนู่นนี่นั่นหลากหลายนะครับเนาะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ว่าไม่ได้อัดคลิปไปนะครับโอ้ ลูกชายหลานผมมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมน้องเขาก็ตื่นได้พี่น้องนี่ น้องเขาก็ตื่น สวัสดีครับเด้อ ตาเอก น้องเขาก็ตื่นแล้วกดพ่อเหลือหาเอ่ยเลยหาอ่อมเด้อหาอ่อมเด้ออ่อมแอมาหาหน่อยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ครับลูกสวัสดี เอฟ ซี
สวัสดีคะ
ค่รับ แผนกเอาน้องพี่น้องเนี่ยแผนกเอาน้อง อันยังลูก ทักทาย เอฟ ซี ทักทาย เอฟ ซี อ่ะสวัสดีครับเด้อสวัสดีครับบ๊ายบายกันบ๊ายบายบายกันบาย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 เฮ้ย หลาพอไหม ไปไป หาเอือดเด้อหาเอือดเด้อไป ไปสอบรถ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 หน่อยลูกสอบรถ สอบรถสอบรถ
เอา
ตอนนี้เอาเงินใส่
อยู่พวกเลย
ฮะบ่กระดาษ เอ สี่ เส้นนี้ก็ได้เอาเงินแปลใส่ ได้ปะ ให้พวกนี้จังสี่บ่ต้องเสียจะงามเนาะ เสียลงมาเสียงามเนาะ จะงามอืม ตองลงมาเลยวัน
ว่าสิเฮ็ดแบบนี้อีกพวงหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้
ก็ได้มีมีนบ่เคย
ครบครบอยู่
เห็นยินบ่
บ่เคยเห็นแต่ว่าจะลอง
เอาเอาจังสี่จะงาม เอาจังสี่ ออกแบบพี่น้องออกแบบให้ศิลปินเพิ่น คือว่า เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะสร้างน้อยเป็นผู้เฮ็ดกะอยากเฮ็ดให้มันงามนะครับโอ้อยากเฮ็ดให้มันงามหมายว่าอยากให้คล้องคล้องให้เพิ่นแล้วให้มันงามนะครับผม มากวดได้พี่น้องมากวดในบันเพิ่นตื่นมา เฮ็ดรถเอาแบบต่อลงมาโหลด แต่สองพ่วงพอแล้วตอนนี้ เอาลูกพาน้องไปเรียนลูกเร็วพาน้องไปเรียนเร็วพอไหนเห็นใส่แม่กัน เนี่ยลูกเด้อเนี่ยลูกเด้อเอาขนมให้น้องน้องให้น้องกินนี่เด้นมหลานมหลา มาเดี๋ยวพี่น้อง เอาละนมหลาปั๊บเอามาพาน้องพาน้องไปกินเนาะ ตื่นเขาก็ตื่นพี่น้องเขาก็ตื่นพอตามามาหาพอปั๊บโหลด พอปะ
เดี๋ยวห้าสิบใบ
ห้าสิบ
พวง
บ่
สองพวงเหลืออีกห้าพัน
พวงเดียวเลยจี
เออแต่ว่าเฮ็ดไปแล้ว
พี่น้องเอ้ยขนาดเฮ็ดไปแล้วนะครับเนี่ยเฮ็ดไปแล้วสองพวงแล้วนะครับเนาะนั่นเหลืออีกที่เฮ็ดเป็นพวงใหญ่พวงเดียวครับพี่น้อง ตองมาจ้ะตองสิมาตองตรงนี้เลยเฮ็ดแผลแผลยาวเด้นะเฮ็ดแผลยาวเฮ็ดจังซี่ได้นี่จังซี่จังซี่
เอาเอาเอาสายของเอา
จังซี่เฮาเฮ็ดสายของตอนเออได้อยู่นี่
ได้ได้
จังซี่ก็ได้เฮ็ดเฮ็ดจังซี่ก็ได้เฮ็ดเฮ็ดบางซี่นี่เฮ็ดจังเฮ็ดแบบนี้เลยนี่ นี่แบบนี้เลยนี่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  หาชิปได้บ่อยู่นี่
ได้
เออเฮ็ดจังซี่เลย
หาสิบใบ
แม่นเฮ็ดจังซี่เลยเฮ็ดเป็นจังซี่บัดนี้ เฮ็ดสไตล์นี้ จะขึ้นจังซี่ นี่พี่น้องเฮ็ดจังซี่พี่น้อง กำลังออกแบบพี่น้อง สิออกแบบจังซี่แล้วนี่นี่เฮ็ดจังซี่ พวกกลมๆก็สิอยู่เทิงพี่น้องบัดนี้รอรุ่นพวกนี้เด้อพี่น้องเด้อรอรุ่นพวกนี้ไว้เป็นน้องไผ่ วงกลมนี่ วงกลมนี่สองวงกลมครับผมเดี๋ยวเฮ็ดแล้วจังซี่ตัดภาพมาให้อีกเบิ่งพี่น้องรอชมครับผม ครับผมเสร็จแล้วครับพวงมาลัยพวงใหญ่ครับผมมงคลนี่พี่น้องนะ แอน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 บูพี่น้องแล้วสุดมือพี่น้อง ครับ พี่น้องเบิ่งเด้อพวงอะไรพวงนี้เป็นของไผ่หมดแรงพี่น้อง โอ้แห่ข้างแห่สร้างหน่อยความมากันโอ้ ครับพี่น้องนะพวงมาลัยพวงนี้ มาใกล้ๆพี่น้องนะเฮ้ เฮ้มั่นนี่ครับผมนี่ พอดี บ่สั่นบ่ยาวให้มันที่เฮ็ดยาวหลายมันก็สิลากดินสิบ่สวยเด้อพี่น้องนะเอาพอดีพอดีครับผม พี่น้องนะห้ามบ่พี่น้องนี่ ครับ รอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อว่า พวกแรกคนนี้มันไผ พวกมาไล่สร้างหน่อยเฮ็ดให้หลายคนอยู่พี่น้องแต่ว่า เจ้าของผู้เฮ็ดเพิ่นว่าไม่ต้องออกนามนะครับเนาะแต่กะซ้ำไหนก็บ่กล้าบอกกะรอให้รุ่นในเวทีเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนในเวทีครับพวกหนึ่งพี่น้อง แต่พวกใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ยเห็นไหม นี่เรียบร้อย เสร็จแล้วก็สิได้ เขียนชื่อพี่น้องวันนี้เขียนชื่อให้ยัง นะครับผม แต่พวงสวยๆนะครับพวงนี้พวง พวงเดียวครับผม แต่พวงสวยๆเลย แป๊บ มาไล่ไหลๆตรงบึบๆเลย นะพวงนึงพี่น้อง แล้วล่ะครับผมมาไล่ มาไล่มาไล่รอบแรกแล้วล่ะครับผม รอบแรกแล้วอีกแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้นี่ เพิ่นโทรมาให้สร้างหน่อยไปเอามาไล่ประเทศอีกอยู่ออฟฟิศครับผม เราหลุดมาเป็นห้องไผ่ แต่ว่าอยู่อันให้เบิ่งอยู่ในหนาเวทีนะพี่น้องเด้อพวกว่าเลยพวกเงี้ยเป็นห้องไผ่ครับผมมีหลายคนแน่นอนครับพี่น้อง นะครับเนาะครับผมมื้อนี้ก็สร้างหน่อยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เท่าก่อนนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมที่รับชมรับชมคลิปช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินมาโดยตลอดครับผมขอบคุณหลายพี่น้องเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ที่ขอฝากไว้ท่านนี้ก่อนพบกับคลิปหน้าครับผมส่วนทางขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมโชคดีไม่ใช่พี่น้องจวดอาหารพี่น้องเด้อมาแดง